ณ ศูนย์งานวิจัย คุณหนูซีครับ ผู้อำนวยการได้จัดห้องทำงานของคุณเอาไว้ที่ชั้น สามสิบเจ็ด นะครับ ผมจะพาคุณไปทำความรู้จักกับสภาพแวดล้อมของอาคารนี้ก่อนก็แล้วกันนะ แล้วก็จะให้คุณได้ดูสภาพแวดล้อมของการทำงานกลุ่มด้วย รีบหน่อยเถอะนะครับ ถ้าหากว่าก่อนหน้านี้ฉันได้เข้ามาทำงานที่นี่แล้วก็ก็คงเรียนรู้ไปตั้งนานแล้ว เป็นเพราะคุณนั่นแหละที่ไม่ยอมให้ฉันเข้ามา เมื่อสองวันก่อน คุณจางโทรมาหาผม และขอให้ผมเลื่อนการเข้าบริษัทของเธอออกไป แม้ว่าความจริงแล้วผมจะอยู่ฝั่งเราเจ้า แต่ว่าคำขอนี้ผมก็ยินดีที่จะทำตาม สมกับเป็นกลุ่มบริษัทระดับท็อป สิบ ของโลกจริงๆ ในอนาคตฉันจะต้องกลายเป็นทายาทของพระราชวังอันงดงามแห่งนี้อย่างแน่นอน <laughs> ว่าแต่ว่าผู้อำนวยการบริหารอยู่ชั้นไหนล่ะคะ สี่สิบหก นี่มันอะไรกัน ฉันคือผู้สืบทอดตำแหน่งนะ ผู้อำนวยการบริหารอยู่ชั้นที่สูงกว่าฉันอีกอย่างนั้นเหรอ รอจนกว่าฉันจะตั้งหลักได้แล้ว ดูสิว่าฉันจะจัดการกับพวกเขายังไง ยกเลิกอย่างนั้นเหรอครับ ครับ ผมเข้าใจแล้วครับ ครับผม คุณหนูซีครับ ดูเหมือนว่าคุณสมบัติการทำงานของคุณจะถูกเพิกถอนนะครับ กรุณากลับไปด้วยเถอะครับ นี่ คุณล้อฉันเล่นอย่างนั้นเหรอ หากคุณมีข้อสงสัยใดๆ ก็โปรดสอบถามผู้ที่เขียนจดหมายแนะนำของคุณก็แล้วกันนะครับ ฉันทำงานหนักมากเลยนะ เพื่อมาถึงจุดนี้ แต่คุณจะไล่ฉันออกไปอย่างนั้นเหรอ ไม่มีทางซะหรอก นี่คุณซีครับ ฮะ จะไล่ฉันออกไปอย่างนั้นเหรอ ฉันซีเว่ยเย่ไม่ใช่คนที่จะยอมแพ้อะไรง่ายๆหรอกนะ ชั้นที่สี่สิบหก อาคารสำนักงานผู้อำนวยการสินะ กรรมการบริหารเจ้าเสืออี้ เจ้าเสืออี้ใช่ไหม ฉันต้องการให้คุณอธิบายให้ฉันฟังเดี๋ยวนี้ เจ้าเสืออี้หลานสาวของตระกูลเจ้า ซีเว่ยเย่อย่างนั้นเหรอ อะไรกัน ผู้อำนวยการบริหารเป็นสาวน้อยที่สวย และอายุน้อยขนาดนี้เชียวอย่างนั้นเหรอเนี่ย ฉันเป็นทายาทผู้สืบทอดนะ จะตามหลังเธอไม่ได้หรอก คุณหนูเจ้าคะ ปู่ของฉันเป็นผู้ก่อตั้งกลุ่มบริษัท ต้องการจะไล่ฉันออกไปอย่างนั้นเหรอคะ เมื่อครู่นี้คุณเย่หลังฮวาโทรมาบอกว่าตระกูลเย่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคุณอีกต่อไปแล้วค่ะ ฮะ เรื่องแบบนี้จะเป็นไปได้ยังไง ฉันรู้อยู่แล้วว่าเธอน่ะทนไม่ได้กับความจริงที่ว่าฉันอยู่สูงกว่าเธอ ตั้งแต่ตอนฉันเข้ามาที่นี่ แต่เธอคิดว่าเธอจะหลอกฉันด้วยถ้อยคำแบบนั้นได้อย่างนั้นเหรอ เธอคิดว่าฉันโง่หรือไง <laughs> เธอเธอหัวเราะอะไรไม่ทราบ จริงๆแล้ว ฉันก็หวังนะ ว่าเธอจะเป็นหลานสาวของบ้านตระกูลเย่จริงๆนะ แต่ว่าโง่ขนาดนี้ ไม่รู้จริงๆเลยฮะ ว่าต่อไปจะตายยังไง เอาละลากตัวคนที่ไม่เกี่ยวข้องออกไปได้ละ นี่ทำอะไรนะพวกแกปล่อยฉันนะปล่อยฉัน ฉันเป็นหลานสาวของตระกูลเย่นะหากพวกแกกล้าทำแบบนี้กับฉัน แล้วพวกแกจะต้องเสียใจ เจ้าเสียอี้รอฉันก่อนเถอะ ฉันจะขอให้คุณป้าเย่มาช่วยฉันหน่อยดิ ถ้าพวกเราปฏิบัติกับซีว่าเย่แบบนี้ จะไม่เกิดเรื่องอะไรขึ้นใช่หรือเปล่านะครับ ไม่ต้องกังวลหรอกนะ เพราะว่าคุณเย่หลางหัวเป็นคนโทรมาขออนุมัติยกเลิก คุณสมบัติจดหมายแนะนำของซีเว่ยเย่ด้วยตัวเองเลยนะ ทำไมเย่หลางหัวถึงได้เปลี่ยนใจกระทันหันแบบนี้กันล่ะครับ หรือว่ามันเกิดอะไรตอนที่ผมไป อย่างนั้นที่บ้านตระกูลเย่เกิดอะไรขึ้นกันแน่ครับ นี่พี่ซือ พี่เคยเห็นลูกสาวของเย่หลางหัวที่ตระกูลเย่หรือเปล่าล่ะ เธอเป็นคนแบบไหนอย่างนั้น ดูเป็นคนธรรมดาครับ ดูไม่เหมือนคนฉลาดเท่าไหร่นะครับ ช่วงเวลานี้นะถือเป็นช่วงที่วิกฤตที่สุดเลยนะ ยังไงก็ฝากนาย ใส่ใจครอบครัวตระกูลเย่ให้มากขึ้นกว่านี้หน่อยแล้วกันนะ ได้ครับ ผมจะพยายามณบ้านตระกูลหลิน แม้แต่ประเทศที่มีความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีที่สุดอย่างประเทศซีก็ยังอยู่ในขั้นตอนทฤษฎีเท่านั้น ไม่มีความหวังที่จะสร้างยานอวกาศในเวลานี้เลยนะ เข้าใจค่ะ ในปัจจุบันช่องว่างหลักระหว่างประเทศและการสร้างยานอวกาศ อยู่ที่อุปกรณ์ขับเคลื่อน และระบบควบคุมการประสานงาน ยังมีอุปสรรคบางอย่างเช่นวัสดุเชื้อเพลิง ซึ่งตอนนี้เราจำเป็นจะต้องแก้ไขปัญหาเหล่านี้ค่ะ แล้วปัญหาพวกนี้จะแก้ไขได้ง่ายหรือเปล่า เพราะปัญหาหลักที่ประเทศต่างๆกำลังดำเนินการแก้ไขอยู่มันก็คือปัญหานี้นี่แหละ แต่ทั้งหมดนี่มันเป็นเป็นเรื่องที่ไม่เปิดเผย เธอรู้เรื่องนี้ได้ยังไงนะ โอ้โอ้แย่แล้ว ก็ก็ฉันมาจากอนาคตไงล่ะถึงได้รู้ แต่ว่าจะบอกเขายังไงดีอะ